สวัสดีครับ วันนี้มาแกะกล่องนะครับ จากคลิปที่ไม่ได้แกะกล่องมานานนะครับ เป็นกล้องอีกหนึ่งตัวที่ผมอยากได้นะครับ แล้วก็นำมาใช้งานนะครับนั่นก็คือตัว สามหกศูนย์ นะครับ ซึ่งผมซื้อมือสองมานะครับ ก็จะเป็นรุ่นของ Insta X สี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันนะครับ นี่แกะกล่องก็ผมได้มาในราคาถือว่าดีนะครับ ราคา ราคาต่ำราคาแปด แปดพันนะครับ เป็น Insta สามหกศูนย์ X สี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกัน ในกล่องนะครับ อันนี้ที่ลูกที่เขาส่งมา ก็จะมีตัวกล่องของ Insta ตัวกล่อง rain guard แล้วก็ดี premium rain guard ด้วยนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตยกอันนี้ออก นี่นะครับ ตั้งอุปกรณ์ตรงนี้เลย แล้วก็ตัวไฮไลท์อ่ะโอเค ในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับ ตัวไฮไลท์คือตัวนี้ ชุดได้มาแบบนี้เลยนะครับ เป็นกระเป๋า ดูในกระเป๋า เป็นกระเป๋าแบบนี้มา เปิดออกดูนะครับ เปิดออกไปดูซิ เปิดออกดูว่ามีอะไรนะครับ ในกระเป๋า นี่นะครับ ในกระเป๋าก็จะประกอบไปด้วย ตัวครอบ rain guard นะครับ นี่ตัวครอบ rain guard แล้วก็ตัวตั้งนะครับ ตัวตั้งลงไปแบบนี้ อันนี้ก็มีกระเป๋า กระเป๋านะครับสำหรับใส่ตัว soft นั่นเอง แล้วก็อันนี้ตรงนี้อะไรเอ่ย น่าจะเป็นที่ติดหมวก ไอ้นะครับ ที่ติดหมวกจริงๆด้วย ติดแขนไม่ใช่ติดหมวกติดแขน แล้วก็ soft case ไอตัวผ้าเช็ดนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เป็นสายสำหรับสะพาย โอเคนะครับ อันนี้เราก็เก็บไว้ก่อนนะครับ อันนี้สายนี้เอาออกมา เก็บไว้ข้างนอกนะครับ นี่แล้วก็เป็นตัวสายสำหรับติดกับ Insta สามหกศูนย์ นะครับ แล้วก็มีตัวชุดของไม้เซลฟี่ นี่ชุดไม้ตัวนี้มาให้นะครับ นี่ไม้ก็สามารถยื่นออกได้ ประมาณเมตรกว่าๆนะครับ น่าจะเป็นเมตรกว่าๆ ตัวพระเอกของเขาเลยนะครับ ก็คือตัวนี้ อันนี้ก็ใส่เคสมาอยู่นะครับ Insta สามหกศูนย์ X สี่ นะครับ ก็มี rain guard มาหนึ่งฝั่ง ตรงนี้นะครับ หนึ่งด้าน เดี๋ยวเราใส่ rain guard อีกด้านหนึ่ง น่าจะเพราะว่าพอเขาใส่มาถ้าไม่มี rain guard เนี่ย มันอาจจะนั่นไม่ได้นะครับเดี๋ยวลองแกะดูในกล่องนะครับ นี่ rain guard อีกอันหนึ่ง อยู่ตรงนี้นะครับ rain guard หนึ่งสองมีมาให้ คู่นี้นะครับ นี่อันนี้ใส่ rain guard แล้วนะครับ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ใส่ ผมลองดูนะครับ นี่แต่ว่าเขามี rain guard มาให้ นะครับโอเคมีเลนส์การ์ดมาเดี๋ยวลองใส่ ดูนะครับเดี๋ยวลองเปิดเครื่องดู ดูรอบๆตัวเครื่องนะครับ นี่ นะครับ ลองเปิดเครื่องดูอันนี้พอเปิดชึบ กดค้างเอาไว้เพื่อเปิดเครื่อง นี่นะครับอยู่ในโหมดวิดีโอแบบนี้เลย นี่เขาจะเห็นนะครับเขาก็จะสามารถ ข้อดีของเขาคือนี่อันนี้เลือกเป็นโหมดวิดีโออ่ะเดี๋ยวลองเลือกโหมดดู นะครับว่าเขาเลือกโหมดยังไงคร่าวๆนะครับลองสไลด์ดู การตั้งค่า ลองเลือกโหมดนะครับ นี่โหมดสามหกศูนย์ อ่ะผมลองเลือกเป็นโหมดสามหกศูนย์ดู อ่ะเมื่อเลือกเป็นสามหกศูนย์เห็นไหมครับมันสามารถหมุนได้หมดเลย นะครับนี่เห็นผมด้วย นะครับเพราะว่ามันนี่นะครับจะเห็นว่าผมใช้ GoPro ถ่ายนี่เราก็หมุน หมุนดูได้หมดเลยนะครับพอเลือกเป็นสามหกศูนย์เนี่ย ในลักษณะแบบนี้นะครับ ถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองติดเลนส์การ์ดดูนี่ไม่ว่ายังไงนะครับนี่ถ้าสังเกตดูที่จอ ผมก็สามารถหมุนนะครับดูได้หมดเลยในห้อง ในบริเวณนี้เห็นไหมครับนี่เขาจะถ่ายเป็นสามหกศูนย์มา ในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อย ค่อยไปเล่นกันนะครับก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวผมแต่เลนส์การ์ดเขาน่าจะถอดนะครับเพราะว่ามันใส่กระเป๋าไม่ได้ นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวไว้แค่นี้เดี๋ยวผมจะเอาคลิปวิดีโอนะครับหลังจากนี้ก็ก็จะเห็นคลิปจากตัวสามหกศูนย์เนี่ยเยอะมากยิ่งขึ้น นะครับ อ่ะโอเคนะครับไม่ได้รีวิวแกะกล่องมานะผมติดเลนส์การ์ดเลยดีกว่า ผมว่าเดี๋ยวผมติดเลยนะครับทุกคนจะได้เห็น นี่นะครับตัวนี้รอยใช้แล้วน่าจะเป็นตัวนี้แหละ นะครับอ่ะมันก็ วิธีติดนะครับนี่เขาก็ไม่ได้ติดยากนะผมว่าเนี่ยก็หมุนลงไป มันจะมีล็อกของเขาหาล็อกนี่แล้วก็หมุน นี่แค่นั้นเลยนะครับตอนนี้เลนส์การ์ดติดเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับมีเลนส์การ์ดติดทั้งสองฝั่งเรียบร้อย นะครับอันนี้ก็นี่ ไม่ได้ติดยากนะครับ นี่ในลักษณะแบบนี้ นะครับโอเคก็คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ